มาเลี้ยงงัว มาเลี้ยงงัว วันนี้มาเลี้ยงวัว แล้วก็มาตึกปลา ตึกปลาขึ้นกินปีใหม่ มาเด้อ มาเด้อ มากินปลา คนตึกปลานี่สองคนนี่ คนถ่าเก็บปลา หว่านเลย โอ้ หว่านเป็นอยู่เนาะ ปีนี้จกหนองใหม่เด้อ ไผสิมากินปลาก็มาเด้อ หากะจกหนอง ปลาบ่ทันได้ปล่อย จกหนองใหม่ จกคันใหม่ เห็นบ่ คันใหญ่พึ่งวึ่งอยู่นะ มาเด้อ กินปลาเด้อ กำลังลงหนอง
ยังบ่ทันได้ปลาอยู่
ถ้าเก็บปลานี่ ตึกแหกะ
แม่มันลงอยู่เลิกกูบ่จักตะหนวด
ฝึกมาตึกปลาก็มาแต่กรุงเทพฯ พู้น มาแต่ไกล
ห้าวอยู่
ห้าวอย่างเดียว งมแน่ งมแน่ มีแต่ห้าวอย่างเดียว
ตะหนวด
เบิ่งคักแล้วนี่
บ่ต้องงม
คือสิได้แต่ปลาตองนี่
เอาเลิกบ่อยู่นะ
จกหนองเมอเด้อ นี่จกหนองเมอ ปลาจะว่าไปเบิดแล้วบ่จักนี่ ปลาจะว่าไปเบิดแล้วบ่จักเนาะ
ใช่
แล้วกุ้งก็ได้อะ
ได้อยู่ได้ นี่ขาดปลานี่ได้อยู่
มื้อนั้นนะค่อยล้างเอาไปนะ
บ่ต้องไล่ดอก